สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญภปรนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกปี23นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ พระรุ่นนี้ปลุกเสกเสา5เมษา2523นะครับ เราจะมีตาภปรขององค์ร9นะครับ เป็นพระหลักร้อยที่ ขึ้นเรียกว่า ขึ้นมาหลักพันต้นๆก็มีนะครับสำหรับพระที่สวยๆนะครับ พุทธคุณนี่หลักล้านแน่นอนนะประสบการณ์มากมายนะครับ แล้วก็เป็นพระที่มีเก๊มาก เก๊หลายแบบหลายรุ่นครับ เดินตลาดนัดก็ยังเจอนะครับเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างบล็อกกอขีดนะครับ แล้วก็ลักษณะโค้ดครับ แล้วก็จะเปรียบเทียบให้ดูเหรียญนี้คือเหรียญเก๊นะครับเหรียญนี้ เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะครับเรามาดูจากเหรียญกอขีดก่อนแล้วกันเนาะ ว่าเหรียญกอขีดนิยมเขาดูกันยังไงนะครับ เริ่มจากเหรียญกอขีดนะครับ ลักษณะหน้าตานะครับ เราต้องดูหน้าตาเป็นหลักนะครับนี่คือลักษณะหน้าตานะครับ นี่ครับจะคมชัดนะครับ นี่นะครับแบบกอขีดนะครับ นี่เขาดูตรงนี้นะครับ กอไก่จะมีเส้นแตกนะครับขอไข่ก็มีเส้นแตกครับ แล้วมอมาก็มีเส้นแตกนะครับนี่เขาเรียกบล็อกกอขีดนะครับ เป็นบล็อกนิยมสำหรับรุ่นนี้ครับ รายละเอียดก็จะคมชัดนะครับนี่ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับคมชัดนะครับ นี่แล้วให้ดูลักษณะโค้ดนะครับจำไว้นะครับ โค้ดจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะเพราะเป็นโค้ดต่อนะครับนี่คือลักษณะโค้ดตัวนะ แล้วเดี๋ยว จะเอาเทียบกับ อันนี้เป็น นี่ บล็อกธรรมดานะครับดูครับหน้าตาเขาเหมือนกันนะครับนี่คมชัดนะครับ เราดูลักษณะโค้ดนะครับนี่ครับจำไว้นะครับเห็นไหมอันนี้มาตอกตรงนี้นะครับ ถ้าแบบเอาดูง่ายๆเนาะดูองค์นี้แล้วกันอันนี้โค้ดเต็มนะครับ ให้จำลักษณะโค้ดไว้นะครับ นี่นะครับโค้ด ถ้าส่องไปลึกๆก็จะมีขีดข้างในโค้ดด้วยนะครับ แล้วก็จะคมชัดนะครับ จะไม่เหมือนโค้ดหล่อนะครับ ตัวหนังสือทุกอย่างก็จะคมนะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือพระแท้นะครับ แต่นี้เป็นบล็อกธรรมดาเนาะ เราดูนี่พระเก๊นะครับ นี่เห็นไหมครับหน้าตาก็เพี้ยนแล้วครับจะมีถอดพิมพ์มาดีกว่านี้นิดหน่อยก็มีครับแต่ให้ จำลักษณะหน้าตาไว้นะครับเห็นไหมครับ แล้วความคมนะครับนี่ เห็นไหมครับพระเกมจะตื้นๆน้ำถอดพิมพ์มานะครับ แล้วถ้าเราเจาะดูนะครับโอ้โหมันจะเพี้ยนแบบ นะครับมันจะเบลอๆนะครับมันจะไม่คมนะครับ หน้าตายิ่งหนักเลย ขอบก็ไม่ใกล้เคียงนะครับ พยายามถอดแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนขอบตัดนะครับ นี่เดี๋ยวจะกำให้ดูทีละสองสามเหรียญแล้วกันเนาะ ขอบตัดสำหรับพระแท้นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะเหมือนตัดแล้วไม่ขาดนะครับ เรามีการหักออกนะครับ นี่ครับจะมีรอยมันตัดไม่ขาดนะครับ